ดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้นะคะ จะมองเห็นโอกาส จะมองเห็นช่องทาง ที่จะมีความสำเร็จได้ แต่ว่าคนเกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะต้องตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ดีด้วยนะคะ ความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้น เรื่องการงานถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นในการทำงานนะคะ ก็ขอให้ทำงานไป สู้ต่อไป มีปัญหาก็แก้ไขปัญหาไปนะคะ แล้วจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้จากการต่อสู้หรือความไม่ยอมแพ้ของคุณนั่นเอง ส่วนคนที่ทำธุรกิจค่ะ จะมีโอกาสเจอหุ้นส่วนเจอ partner ที่ดีนะคะ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารนิติกรรมสัญญาต้องทำให้รอบคอบรัดกุมและชัดเจนค่ะ เรื่องการเงินตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกจะมีรายจ่าย แต่ว่าหาเงินเข้ามาได้ ยังคงมีช่องทางของการได้เงินอยู่ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปค่ะ จะมีเงินได้เงินจากการทำงาน ธุรกิจการค้าอะไรต่างๆนะคะ ที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้ พอตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดไปจะได้กำไรเป็นผลกำไรหรือว่าได้เงินกลับคืนมาค่ะ พอจะมีโชคลาภทางการเงินอยู่บ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ เรื่องความรัก คนโสดค่ะ จะมีโอกาสเจอ คู่ แต่ถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้ว แล้วคบกันแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ คบกันแล้วรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ จะเลิกกันนะคะ หรือจบความสัมพันธ์กันไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาคาราคาซัง หรือมีปัญหาอะไรที่เคยเกิดเคยมีเคยเป็น แล้วยังไม่ถึงกับเลิกกันเนี่ยนะ ปัญหาก็จะค่อยๆเบาลงได้ค่ะ เรื่องอุบัติเหตุ จะเจ็บตัวเพราะความซุ่มซ่าม ความซุ่มซ่ามเนี่ยบางทีเดินไปหัวชนกระจกนะคะ หัวโขก เตะโต๊ะ เดินสะดุด เดินสะดุดบันได เดินสะดุดขาตัวเองได้ทั้งนั้นนะคะ ต้องระมัดระวังตัวด้วย มงคลเสริมลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ควรจะมีพระเสาชัยศรีหรือพระปางนาคปรกค่ะ แล้วก็เหรียญเทพพระราหูทรงครุฑพิธีสี่ภาคนะคะ จะได้คุ้มครองดวงชะตาและเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่จะมีปัญหา มีความอึดอัด มีความกดดัน มีเคราะห์ มีภัยเกิดขึ้น เป็นช่วงที่ลัคนาราศีกันย์ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดี เรื่องการงานตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหก เป็นช่วงที่งานมีปัญหา มีความวุ่นวายนะคะ มีความอีนุงตุงนางในปัญหาต่างๆ คิดผิดตัดสินใจพลาดการติดต่อเจรจาก็ไม่เป็นไปตามที่หวังนะคะ มีความคลาดเคลื่อน ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปค่ะ ต้องวางแผนการทำงานให้ดี ตั้งเป้าหมายในการทำงานให้ดี เมื่อวางแผนดีและมีเป้าหมายเนี่ยจะทำให้การงานขยับเดินหน้าและก้าวหน้าไปได้ค่ะ และตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ การเจรจาจะมีความสำเร็จ เรื่องการเงินจ่ายเงินเยอะค่ะ จ่ายไปกับการซ่อมบ้าน ซ่อมนั่นซ่อมนี่ มีรายจ่ายมาก จริงๆมันก็เข้าเขานะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงแผ่นดินไหวถูกต้องไหมคะ ในช่วงปลายเดือนมีนาคมอาจจะล่วงเลยมาจนถึงตอนนี้หลายๆคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์อาจจะใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยต้องบริหารจัดการให้ดีสักนิดนึง เรื่องความรัก คนที่ยังโสด โสดต่อไป นะ อย่าเพิ่งมีใครจะมีความสุขมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วอะความรักมันจะยังมีปัญหา มีความไม่ลงตัว มีความทุกข์อกทุกข์ใจนะคะ เป็นช่วงที่ความรักไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่เนี่ยต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองด้วย เรื่องสุขภาพจะมีปัญหาสุขภาพที่เกิดจากความเครียด ความวิตกกังวลค่ะ หรืออาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจหอบหืดนะคะ มงคลเสริมลัคนาราศีนะคะสำหรับในช่วงเดือนนี้เนี่ยลัคนาราศีกันเนี่ยควรจะต้องมีพระราหูบูชาประจำตัวเอาไว้เลยนะคะ ควรจะมีเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑพิธีสี่ภาคไว้บูชาก็ได้ หรือถ้าเกิดใครอยากสวมเป็นเครื่องประดับเป็นแหวนเนี่ยนะคะ ก็แนะนำแหวนอสุรินทราหูค่ะ สวมใส่ติดตัวเอาไว้เลยนะคะ จะได้คุ้มครองดวงชะตาให้พ้นเคราะห์พ้นภัยค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้ดวงชะตาพ้นเคราะห์พ้นภัยแล้วนะคะ ปัญหาที่เคยมีจะหมดไป ปัญหาสุขภาพก็จะดีขึ้น เรื่องการงาน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น ปัญหาต่างๆในเรื่องการงานอุปสรรคในต่างๆในเรื่องการงาน ก็เบาลงไปหมดลงไปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครที่ทำงานด้วยความต่อสู้มุ่งมั่นมาตลอดนะคะ มาจนถึงวันที่ สิบสาม เนี่ย การงานการทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จและเห็นผลสำเร็จเป็นรูปธรรมนะคะ เรื่องการเงินตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ มีโชคลาภในเรื่องการเงิน มีเรื่องดีๆในเรื่องการเงิน รายจ่ายยังมีอยู่ก็จริงค่ะ แต่ว่าพอจะมีโอกาสเกิดโชคลาภในการเงินอยู่ด้วย เรื่องความรัก คนโสดงานกำลังดี เงินก็กำลังดี เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโสดทำงานหาเงินไปก่อนดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดมีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะคะ บรรยากาศในความรักก็จะดีขึ้น เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจกัน เรื่องสุขภาพ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เลยค่ะ สุขภาพแข็งแรงขึ้น การเจ็บป่วยเรื้อรังก็จะหายไปนะคะ ทำให้มีกำลังกายมีกำลังใจที่ดีด้วย มงคลเสริมลัคนาราศีตุลในเดือนนี้นะคะ ควรมีพระกริ่งพุทธสีหิงบูชาเสริมดวงชะตาให้เป็นมงคล แล้วก็นำเต้าดูดซับมหามงคลค่ะ ต้องมีเลยจะได้ดูดเงินดูดทองดูดโชค ดูดลาภนะคะ จะได้มีโชคลาภสมปรารถนาค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้ดวงชะตาจะมีทั้งดีมีทั้งร้ายค่ะ เป็นจังหวะที่จะต้องมาฟังคำพยากรณ์นะคะ แล้วก็นำเอาไปวางแผนชีวิตให้ดีเลย เรื่องการงานต้องขยันต้องสู้ต้องลุยนะคะ ทำงานให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบสอง ค่ะ พอตั้งแต่วันที่ สิบสาม เป็นต้นไปการงานจะมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้น จะคิดผิดทำพลาด จะมีการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือเกิดความผิดพลาดในเรื่องของการคิดและการตัดสินใจ เรื่องการเงินวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง จะเป็นช่วงที่ได้เงินมากหาเงินได้ แต่ว่าตั้งแต่วันที่ สิบสาม เป็นต้นไปเลย จะมีปัญหาในเรื่องการเงินแล้วนะคะ จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นมาก มีอุปสรรคในการหาเงิน อย่าให้ใครยืมเงินเลย เรื่องความรัก คนที่เป็นโสด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง เนี่ย จะเป็นไทม์ไลน์ เอ่อ สุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ที่จะมีโอกาสเจอคู่แท้นะถ้าเกิดว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง นี้ยังไม่เจอใครนะคะ ทำใจอยู่เป็นโสดไปก่อน อยู่เป็นโสดต่อไปยาวๆก่อนนะคะ เรื่องสุขภาพ จะเจ็บป่วยหรือมีปัญหาสุขภาพจากความคิดมากวิตกกังวลนะคะ มงคลเสริมลัคนาราศีในช่วงเดือนนี้ค่ะ ควรจะมีพระรอดหลวงหริภุญชัย คุ้มครองดวงชะตานะคะ แล้วก็นรสิงห์ปราบมารค่ะ จะได้ผ่านพ้นจากปัญหา โพยภัย แล้วก็อุปสรรคต่างๆค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ อัปเดตดวงชะตา สิบสอง ราศีในทุกๆเดือนแบบนี้นะคะ ก็กดติดตามแก้วได้ที่สยามดวง อมูเลท ค่ะ